สปอยก็อยู่ที่ The Partner Clinic ค่ะทุกคน มันดี มันประทับใจ มันโอเค มันไม่ได้แค่ได้อยู่แต่มันได้เลย สปอยก็มีปัญหาค่ะ นั่นก็คือใต้ตาหมองคล้ำลึกเป็นริ้วรอยนะคะ วันนี้เลยจะมาเติม FILLER ใต้ตากันค่ะทุกคน และอีกอย่างหนึ่งที่สปอยจะมาทำนะคะ ก็คือ FILLER ปากนั่นเองคือสปอยเห็นแบบใครๆเขาก็ทำแบบยกมุมปากปากอวบอิ่ม สปอยมีไอดอลค่ะ นั่นก็คือพี่ดิวอริสรานั่นเองนะคะ ใครๆก็แบบเห็นเขาเป็นไอดอลใช่ไหมสปอยก็เหมือนกัน มาเดี๋ยวเราจะไปทำ FILLER ใต้ตาอีกหนึ่งข้างให้ดูกันนะคะทำยังไงเป็นยังไงแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะสปอยก็ทำเสร็จไปแล้วหนึ่งข้างนะคะ เป็นไงคะ เห็นความแตกต่างไหมคะ ข้างนี้จะดูเต็มขึ้นดูอิ่มขึ้น แต่ข้างนี้เห็นไหมยังโบอยู่เลย เดี๋ยวเราไปเติมอีกข้างหนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็ฉีดแล้วนะคะ ครบสองข้างเป็นไงคะ รู้สึกว่าดูฉ่ำขึ้นดูเด็กลงไม่เจ็บเลยอะแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยมันเปริ่มอยู่ในใจอะมาเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปฉีดปากกันต่อนะคะทุกคนไปดูกันเลย มาแล้วค่ะ ปากดิวอริสรานะคะ แบบที่สปอยต้องการเลยคือแบบอวบอิ่มแบบ โอ๊ยดูฉ่ำน่าจุ๊บจะบอกว่าคุณหมอมือเบามากเป็นกันเองด้วยนะคะที่นี่นะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาทำแบบสปอยนะคะ แวะมาได้เลยค่ะที่ The Partner Clinic ค่ะ